เรียบร้อยครับนะ
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop. One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.
ปลานิลครับนะ ปลานิลหลุมกินเต็มปากเลยครับ ผมจะเอาขึ้นมาให้ดู ปลานิลนะครับ ปลานิลเต็มปากเลย นี่ฮะนะ ปลานิลเต็มปากเลย พร้อม เต็มปากเลยครับปลานิล โดนแล้วครับ โดนแล้วครับนั่นนะ โดนแล้ว โดนแล้วครับ เป็นแก๊ปครับ อุ้ยเหี้ย สำคัญสุดนะครับ ตกปลากระพงอย่าขี้เกียจครับ ผมจะให้ดูสาย ทุกครั้งที่ปลากระพงกินก็จะ สายมันก็จะยุ่ยครับ ไม่รู้นะจะเห็นเปล่า โฟกัสให้ดู เราอย่าขี้เกียจครับตกได้ปุ๊บเราก็ตัดเลย สำหรับนาๆที่ มีความรู้แล้วขออนุญาตด้วยนะครับ นี่ผมทำให้ นาๆบางคนที่เพิ่งหัดตก ตัดทิ้งไปเลยครับอย่าเสียดาย ก็ทำการผูกใหม่ จริงกระดี่ตัวนี้ผมใช้จน แทบจะไม่เป็นกระดี่แล้วครับตอนนี้แต่มันก็กัดดีจริงๆนะครับทั้งกดคังทั้งกระพง แล้วก็ปลานิล เดี๋ยวขออนุญาตผูกเบ็ดก่อนนะครับ <coughs> ผูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกัน จริงๆปลาเขาจะปล่อยตรง รหัสน้ำครับ เขาปล่อยประมาณ200กว่าตัว ทุกวันพฤหัส เดี๋ยวมาดูครับว่าปลา ที่เขาปล่อยวันนี้จะกัดดีไหม นินอีกแล้วครับ ปลานินอีกแล้วครับนะ ปลานินอีกแล้วปลานินอีกตัว เดี๋ยวผมมาขึ้นให้ดูนะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยปลานินอีกตัวหนึ่ง ผมถ่ายไม่ได้ครับคนเดียว ถ่ายได้แค่ตอนนี้ เรียบร้อยครับนินอีกตัวหนึ่ง ขออนุญาตเอาเก็บเข้ากระชังก่อนนะครับ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอเคเขาโดนแล้วครับวันนี้ อ้าวสวิงไม่มีชิบหายแล้วไม่ได้เอาสวิงมาอีกกู
จนได้ครับ เดินไปสวิงก็ได้ปะ
เอาถือก่อน
เรียบร้อยแล้วครับนะ ไอ้ขังหลุมเดิมครับ หลุมที่ผมอธิบายไปเมื่อเช้าในคลิป น่าจะตัวเล็กครับ ไซส์ได้ 4-5 โล ประมาณนี้ จริง ไม่อยากจะบอกหมายแต่ก็บอกก็ได้ครับ จริงหลุมเนี้ยฮะ คางเขาจะอยู่หลุมนี้ ก็อยู่ที่ประจำของเขาครับ มาทีไรก็จะโดนตลอด แต่ก็ ไม่ได้เข้าอยู่นอก
เขาโดนอีกแล้วครับ
ก็ ถ่ายใกล้ๆก็ได้นะ
ว่าวิ่งออกกลางบ่อ
ต้องออกไปเยอะ ก็จะอยู่หลุมเดียวครับ
เขาโดนแล้วครับ หางแดงไหมกัวเกี่ยวไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ก็
ถวายเปล่า
ไม่ใช่ครับ ทำเหมือนเดิมครับ
อาการเป็นไง
การก็ รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี
มาบ่อนี้ก็ไม่ได้เอาปลากระพงอยู่แล้ว
สิ่งที่ต้องการสิ่งที่หาคือกดคัง
ก็ EP นั้นเป็นแนวตั้งเนาะ
ไอ้ทีนี้นอนหน่อย
EP นี้ก็จะให้ดูแบบสุขใจครับ
เอายาวๆกันไปเลย
นะ
โอ้ยวิ่ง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 โอ้ยตรงนี้น่าแต่งกิฟเสียก็ รอกตัวนี้
นี่ฮะ
ถูก <laughs> รอกถูกกิฟเสียงระเบิดหมดแล้วอ่ะ
แซ่บมากครับรอก
ใช่ไหม รอก200 กว่าบาท
ราคาถูกมาก
แต่กดครั้งนี้ขึ้นกันเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
SMS ครับ
SMS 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 โอ้โหดู action เขามาจริงอะรอบนี้เขามาจริงอะ ทำไมน้ำหมันจังครับ โอ้โหโอ้ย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 
ถ่ายลงร่องหน่อย ถ่ายลงร่องหน่อยคูณลอกอ่ะ
ทำไมน้ำหมันจังครับ เฮ้ยดูคัน เฮ้ยเข้าหลุมนอน ไม่ยอมง่ายๆด้วย เขาไม่ยอม เขาจะเกี่ยวหางว่าตัวนั้น ผมว่าเกี่ยวหางครับนะ
ไม่ครับ ผมว่าเต็มปาก
ไหนล่ะดูอาการหน่อยดิแต่ว่า
เพราะเนียนอย่างนี้นี่
ทำเซียนเหมือนเซียนมาตุ้ย โอ้ดู power lift ตีไผ่แล้วครับตีไผ่แล้วอ๋ออย่างนี้น่าจะเต็มปากถ้าหากตีไผ่อย่างเงี้ย
อย่างเดียวครับอย่าให้เขาไปชาย
มันกลับรูมันจะกลับบ้านเข้าบ้านมัน
เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับ
จะกลับหลุมมันครับ โอ้ย
จริงๆบ่อนี้เรายังไม่เคยได้ปลากายอย่างเดียวนะ
ได้ใช่
ตอนนั้นได้จนเบื่อแหละ
ปลาบูก็ได้แล้ว เหลือปลาวานกับปลาฉลามมันยังไม่ได้บอลเนี้ย
ปลาบางเขาเล็กไปเลยนะครับนะ
เล่นนะ
แล้วเที่ยวปลาผมแล้วปลาบางเขาเล็กไปเลย
เล่นเล่นถ้ากูหมองเลยอะ <laughs> เล่นถ้าผมหมองเลย อ้าวเรียบร้อยเข้าหลุมไม้ ดูโอ้ยไม่ยอมยังเถียงไม่เลิก เฮ้ยอุ้ยแต่ปลาตัวนี้มันดื้อดีครับมันไม่ออกเข้าต่อมันวิ่งตรงๆครับ
หาซื้อครับ AW 1000
เออลองราคา200อ่ะ <laughs> คันประมูลมาเท่าไหร่คัน399
อันเวท38ครับ
เบ็ดเสร็จแล้วคันนี้นี่ไม่ถึงพันครับทั้งรอกทั้งคันยกเว้นสาย
อันนี้ 800 800ก็100ครับ
ได้ฟรี ไม่สายได้ฟรีไปได้ตอนแข่งไอ้บุฟเฟ่ปลา
มันจะไปแล้วพี่เกียว
อุ้ยอุ
เฮ้ย้มันจะเข้านี่เขา
ย มันจะกลับบ้านมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยเรียบร้อยตรงนี้มีตอตรงนี้มีตอครับ เขาใช่จริงๆด้วยแดงแป๊ดมันเลย
เราบอกมาอย่างนี้หมายจะระเบิดนะ
เรียบร้อยเละ <laughs> หลุมนี้น่าจะไม่รอดเฮ้ยขันเลย เฮ้ยกูเสียวกันที่ปอเลย
เฮ้ยเหี้ยเอาอ่ะ
เรียบร้อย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  ไม่ยอมเขาไม่ยอมโอ้ยสวยสวยสวยเต็มปากครับเต็มปากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ผมพยายามดึงอยู่ เฮ้ยคัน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 
ปล่อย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  คันดิคันเกา โอเคครับ ยก ขึ้นมา เขาก็โดนจนได้โอ้ใหญ่ว่ะตัวนี้ ว่าไม่ใช่ตัวเดิมที่เคยได้แน่เลยตัวนี้ใหญ่มาก อาการเป็นไงเล่าอาการให้หมอฟังนี่
เฮ้ย นา ปลาบังเขาตัวเท่านี้
เอ้ยรอก่อนเดี๋ยวกูรอหลุมนั้นเจอหลุมนั้นนั่นเฮ้ยเชี่ยตัวนี้น่าใหญ่ว่ะไม่ใช่ตัวที่เคยได้ว่ะ
หลุดละ
จับปากดิ จับปากเหมือนเดิม
ไม่เอาเดี๋ยวไอ้นี่
มันไม่การโอ้โห
กระดี่ใครนะกระดี่ยี่ห้ออะไรนะ
เต็มปากเต็มคำครับ
เป็นปากจมูก นี่ฮะ กระดี่หมาน เนี่ยครับ แล้วนะยกแค่ทีสองทีแล้วเดี๋ยวมันก็จะรู้สึก ห่างไปยังอ่ะ ห่างไปยัง ห่างไปต่อก็เหรอ อ๋อไม่เอางั้นไม่เอา จริงปลาเขาปล่อยวันนี้นะครับแต่ว่า เรามาตีท้ายบ่อเพราะว่า ปลาที่ปล่อยใหม่มันจะมาออตรงเนี้ย แต่แรงดีครับปลา เนี่ยครับ ปลาใหม่ ปล่อยครับ